อานุภาวัง วสัง เน ตัง ตา ยัง
ภะคะวะ มโนสันตาอัตวิธาภินิหารสัมปันโน นิสังสยัง
สุโข โนภะคะวะทานะปารมีสัมปันโน นิสัง
สยังสุ
โข โนภะคะวะทานะอุปปารมีสัมปันโน นิสัง
สยัง
สุโข โนภะคะวะทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน
นิ
สังสยังสุโข โนภะคะวะศีลปารมี
สัม
ปันโน เนสังสยังสุโข โนภะคะวะศีลอุปปาร
มี
สัมปันโน เนสังสยังสุโข โนภะคะวะศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โนภะคะวะ เนกขัมมะปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา เนกขัมมะอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา เนกขัมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา วิริยะอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ขันติอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข โน ภะคะวา สัจจะอุปปารมีสัมปันโน เนสังส สุโข ภะคะวา สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสัง สุโข ภะคะวา อธิฏฐานปารมีสัมปันโน สังสยังสุโข ภะคะวา อธิฏฐานอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข ภะคะวา อธิฏฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน เนสังสยังสุโข ภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโนเน สังสยังสุโข ภะคะวา เมตตา อุปปารมีสัมปันโน เน สังสยังสุโข ภะคะวา เมตตา ปรมัตถปารมีสัมปันโน เน สังสยังสุโข ภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน เน สังสยังสุโข ภะคะวาอุเบกขาอุปปารมี สัมปันโน เน สังสยังสุโข ภะคะวาอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเน สังสยังสุโข ภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโน เน สังสยังสุโข ภะคะวาทัสสะอุปปารมีสัมปันโน เน สังสยังสุโข ภะคะวาทัสสะปรมัตถปารมี สั Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca saraṃ paccayapasiddhi bhavantu no. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai sesumeno lokassa brahmarasī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā jaya jaya varuṇamukhayātrā jaya jaya campādināgakulagantho jaya jaya gajagannaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya Jita jita senārī punasuddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya nāgakulaṇṇā, jaya jaya rājādhirājasājjai, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ, jaya jaya mahesuro haro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo, isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu no. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena jayasotthī bhavantu no. Etena buddhatejena hotu no jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā
ก็เธอเอาหน้าไปโดนอันนี้ไงลูก
mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā mahesino. Jayopi buddhassa Mato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino.
บัดนี้พระมหานาคทั้งสี่รูปได้สวดสาธยายพระคาถาพุทธาภิเษกเสร็จลงเป็นที่เรียบร้อย ขอให้ท่านอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ได้ให้สันทสัญญาณสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
ทดสอบ พระมหานาคจตุรวรรคทั้งสี่รูปได้สวดสาธยายพระคาถามหาพุทธาภิเษก ประกอบพิธีเทวาภิเษก ปลุกเสกเหรียญศรีสัตตนาคราช รุ่นรวยรวมนาคาเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น ด้วยความเคารพนับถือของสองพระมหาเถระ อันมีพระมหาศิลาสิริจันโท พระราชวัชรธรรมโสภณ มีความเคารพนับถือต่อเจ้าคณะจังหวัดสังฆปาโมกข์ ในการอันเป็นมงคลนี้ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ขอถวายความเคารพ และขออาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิริวัฒน์ หลวงพ่อเจ้าคุณเพชร หลวงพ่อเจ้าคุณเพชร สุวิชชาโน เปรียญธรรม 6 ประโยค เจ้าคณะจังหวัดนครพนม เจ้าอาวาสวัดสว่างสุวรรณาราม ได้เมตตานุเคราะห์ประกอบพิธีดับเทียนชัยเป็นมงคลพิธีสืบต่อไป เกล้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิริวัฒน์ ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอพระสงฆ์ผู้เป็นพระมหานาคจตุรวรรคทั้งสี่รูป ได้สวดสาธยายพระคาถาดับเทียนชัย เป็นวาระมงคลสืบต่อไป
Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me
Saraṇaṃ
varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ,
saṅgho me
saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ
natthi
sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā
yathāyampadīpo,
idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbuto.
การประกอบพิธีดับเทียนชัยตลอดทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวจังหวัดนครพนม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิริวัฒน์ได้อธิษฐานจิต ดับทุกข์ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับสัพพะเคราะห์เสนียดจังไร จากทุกท่านไป เหลือไว้แต่สิ่งดีมั่นคงสถาพรสืบไป ในลำดับนี้กระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านปัญญา อุ่นเพชรวรากร ได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน พร้อมทั้งท่านคุณนายธนาวัน อุ่นเพชรวรากร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมเป็นตัวแทนนะครับ ชาวจังหวัดนครพนมทั่วสังฆมณฑลอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันสามครั้ง
สาธุ
สาธุ สาธุ พระภาวนาจารย์ทั้งนั้นตลอดทั้งพระสงฆ์ผู้เป็นพระมหานาคจตุรวัคทั้งสี่รูป เรียนเชิญคุณชนะวุฒิ พุทโธ พระประสงค์เจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานตลอดทั้งพระภาวนาจารย์ทุกรูป ได้เมตตาโปรยน้ำพุทธมนต์พุทธาภิเษกครับ
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo
จากนั้นกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน ตลอดทั้งพระสงฆ์ผู้เป็นพระภาวนาจารย์ทุกรูปได้บันทึกภาพเป็นอุดมมงคลภาพประวัติศาสตร์เมืองนครพนม เบื้องหน้าองค์พญาศรีสัตตนาคราช
Pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ไปกันเถอะ ไปสิ ออกไป
เดี๋ยวขอโอกาสให้หลวงปู่ได้ให้พรเป็นภาษาไทยก่อนที่ทางคณะสงฆ์จตุรวรรคจะให้พรเป็นภาษาบาลีนะครับ ทุกคนประนมมือนะครับ
ดึงแล้ว ดับเทียนชัยแล้ว ดึงให้คุณยาย อันนี้คือรดน้ำมนต์
โอ้
ดึงเลยค่ะ
ให้พรธรรมดา ขอให้พวกท่านเจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ต้องการหยังก็ขอให้ได้อันนั้น อยากได้เงินก็ให้ได้เงิน อยากได้ทองก็ขอให้ได้ทอง อยากได้สิ่งของแนวใดก็ขอให้ได้ ให้วิดหนี้สู่ผู้สู่คน ผู้โสวันวันเนียน ผู้โสวันวันเนียน ขอให้พวกท่านมีอายุยืนยาวนาน เป็นหมื่นๆ ปีเด้อ
ขออาราธนาพระสงฆ์จตุรวรรคให้พรเป็นภาษาบาลีครับ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Yo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ กราบนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. โอกาสนี้ขอกราบอาราธนา ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกรูปได้โปรดเมตตาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบริเวณลานพญานาคราชเป็นโอกาสต่อไป ขอกราบอาราธนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปได้เลยนะครับ เป็นการบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับ ให้แก่จังหวัดนครพนม ณ ลานพระศรีสัตตนาคราช ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมใจของชาวนครพนมนะครับ ทุกท่านอย่าเพิ่ง